สวัสดีค่ะ มาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ ที่อารยะยนตรกิจสาขาเดชอุดมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ จอยก็มีภารกิจที่จะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าทางบ้าน วันนี้จอยก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ อยู่ตำบลตบหูค่ะ ลูกค้ามาจองรถกับทางสาขาเราเป็นน้อง Toyota Revo นะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้ไปเราก็ไปฟังเสียงจากปากลูกค้ากันเลยนะคะว่า ลูกค้าใช้อาชีพอะไรออกรถ เอกสารยุ่งยากไหมลูกค้าถึงจะได้รับรถคันนี้ไปฟังเสียงจากปากลูกค้ากันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับลูกค้ากันเรียบร้อยนะคะค่ะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยนะคะ ว่าลูกค้าพึงพอใจในการบริการของเราแค่ไหนนะคะ ค่ะ อันเป็นจังไหนเนาะค่ะ คุณพี่คุณพ่ออันบริการดี
ดีค่ะ
ดีเนาะค่ะเนาะอันคุณพ่อคะคุณพ่อใส่ระยะเวลาในการออกรถนี่โดนบ่คะพ่อ
บ่บ่
บ่โดนเนาะพ่อเนาะอนุมัติทันใจเลย
ค่ะ
<laughs> อนุมัติแล้วส่งรถถึงหม่องพร้อมแล้วค่ะเนาะบริการถึงที่เฮ็ดสัญญานี่พ่อได้ไปเฮ็ดอยู่สาขาดูเลือหนูมาหาพ่อค่ะ
หนูมาหาพ่อ
เออหนูมาหาพ่อเนาะพ่อเนาะค่ะบริการดีเนาะพ่อเนาะทำสัญญาถึงที่ <laughs> อันเป็นจังไดคะคุณพี่ในการบริการของเรา
ดีค่ะ
ดีนะคะเนาะประทับใจ
ประทับใจ
1 ถึง 10นี่คุณพี่ให้เท่าใดคะ
10เลย10เลย10เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าเราไปฟังเสียงจากปากลูกค้ามาแล้วเนาะค่ะทางเต็นท์อารยะยนตรกิจนะคะ ของเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณลูกค้าทางบ้านนะคะ ก็มี service หลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรรับประกันแบตเตอรี่ 6 เดือนรับประกันความเย็น 3 เดือนค่ะ เรามีบริการฟรีภาษีฟรีพรบฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือ 2 ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าทางบ้านท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตอนเดียวเอาไว้ทำมาหากินนะคะ ก็ติดต่อมาที่จอยได้เลยนะคะ 062-845-9393 ย้ำอีกทีนะคะ 062-845-9393 ติดต่อเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็จอยก็มีคลิปมาฝากแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ